สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวูฟปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณสนามโมลินิวสเตเดียมเวลา 22 นาฬิกา ราคาบอลวูฟต่อเสมอ วูฟแฮมตันของนายใหญ่นูโน่ เอสปิริโตซานโตเกมนี้ยังมีตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งหมด กับที่ตะลงเองยังเป็นชุดเก่ง มีนายทวารมากประสบการณ์รุยพาติซิโอลงเฝ้าเสา เกมรับคอเนอร์คาวดี้นำและแดนหน้ามีปีกจรวดอาดามาตาโอเล่ผนึกกำลังกับวิลเลียนโชเซ่และเปโดเนโตในการทำประตูเหมือนกันในนัดก่อนๆส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชาจะยังคงไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับตัวเก่งที่บาดเจ็บทำให้เกมนี้จะปรับเอาตัวสำรองลงมาเล่นหลายคนในด่านดีนเฮเดอร์สันลงเฝ้าเสาแนวรับอักเซลซวนเซเบ้กับเอริกไบยี่ส่วนแดนกลางก็มีดอนนี่ฟันเดเบกส่วนแนวรุกฮวนมาต้านำทัพปั้นเกมสนับสนุนมาคัสแรดฟอร์ดล่าตะข่าย เจ้าถิ่นวูฟแฮมตันฟอร์มช็อตไปหน่อย ช่วงหลังแพ้มา2เกมติดแล้วแต่ไม่มีอะไรต้องกังวลเหมือนทีมเยือนแมนยูเองก็ฟอร์มแย่ไปในช่วงนี้ แต่พวกเขาคงไม่เน้นบอลในลีกเพราะยังมีชิงแชมป์รายการยุโรปรออยู่จากสถิติที่เจอกันมาเป็นส่วนใหญ่แมนยูที่ทำได้ดีกว่าตลอดราคาบอลเปิดไม้เจ้าถิ่นต่อเสมอ มองดูแล้วก็ไม่น่าจะแพงอะไรมากเชื่อว่าทีมเยือนที่เอาสำรองลงเยอะแบบนี้คงยากที่จะเอาชนะเจ้าถิ่นได้ผลที่คาดวูฟชนะ 2-1 มาร์คโรแดนสันนักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษแสดงความเห็นถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคมนี้โดยเชื่อว่าเชลซีจะบุกไปฝังแอสตันวิลล่า 2-0 และลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 ส่งผลให้ทั้งคู่คว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ในเวลานี้หงแดงรั้งอันดับ 4 ของตารางโดยมี 66 คะแนนจาก 37 นัดเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้แต่มีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าถึง 4 ลูกแถมนัดสุดท้ายเลสเตอร์ต้องเจองานหนักในการรับมือกับสเปอร์อีกด้วยขณะที่เชลซีอยู่ที่ 3 มี 67 คะแนน ทัศนะของลอเรนเซน อาร์เซนอลจะชนะไบรตัน 2-0 แอสตันวิลล่าจะแพ้เชลซี 0-2 ฟูแล่มจะเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ลีดจะชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 เลสเตอร์จะแพ้สเปอร์ 1-2 ลิเวอร์พูลจะชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 แมนซิตี้จะชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเสมอเบิร์นลีย์ 1-1 เวสต์แฮมจะชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 วูฟจะแพ้แมนยูไนเต็ด 0-2 ขณะที่ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้ทัศนะผ่านเบนวิกเตอร์โดยมองตรงกันว่าเชลซีและลิเวอร์พูลจะเอาชนะคู่แข่งพร้อมคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ทัศนะของโอเว่น อาร์เซนอลจะชนะไบรตัน 1-0 แอสตันวิลล่าจะแพ้เชลซี 0-2 ฟูแล่มจะแพ้นิวคาสเซิล 1-2 ลีดจะชนะเวสต์บรอมวิช 3-1 เลสเตอร์จะแพ้สเปอร์ 1-2 ลิเวอร์พูลจะชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 แมนซิตี้จะชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเสมอเบอร์นลีย์ 1-1 เวสต์แฮมจะชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 และวูฟจะแพ้แมนยูไนเต็ด 0-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าอยากได้แดนนี่อิงกองหน้าตัวเก่งของเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมทัพในช่วงนี้ หลังนักเตะเหลือสัญญากับนักบุญแค่ปีเดียว และมีทีท่าว่าจะไม่ต่อสัญญา เพราะอยากย้ายไปอยู่กับทีมที่ไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แน่นอนหากปีศาจแดงซื้ออิงในวัย 28 ปีก็อาจจะจ่ายค่าตัวไม่เยอะ ต่างกับการเดินหน้าล่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์ ที่อาจโดนไก่เดือยทองโกงค่าตัวไปถึง 150 ล้านปอนด์หรือ 6,600 ล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับผลงานของอิงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หากเปรียบเทียบกับเอดิสันคาวานี่ เมสันกรีนวูด อองโตนี่มาซิยาว มาคาราฟอร์ด และแดนนี่เจมส์ 5แนวรุกของปีศาจแดงเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ จำนวนประตู แดนนี่อิง 12 ประตู มาคาราฟอร์ด 11 ประตู เอดิสันคาวานี่ 10 ประตู เมสันกรีนวูด 7 ประตู อองโตนี่มาซิยาว 4 ประตู เดนนี่เจมส์ 3 ประตู แอสซิสต์ มาคาราฟอร์ด 9 ครั้ง แดนนี่อิง 4 ครั้ง เอดิสันคาวานี่ 3 ครั้ง อองโตนี่มาซิยาว 3 ครั้ง เมสันกรีนวูด 2 ครั้ง แดนนี่เจมส์ 0 ครั้ง นาทีเฉลี่ยต่อประตู เอดิสันคาวานี่ 137.2 แดนนี่อิง 175.1 เมสันกรีนวูด 260.9 มาคาราฟอร์ด 266.2 เดนนี่เจมส์ 274.6 อองโตนี่มาซิยาว 372 นาทีเฉลี่ยต่อประตูหรือแอสซิสต์ เอดิสันคาวานี่ 105.5 แดนนี่อิง 131.3 มาคาราฟอร์ด 146.4 เมสันกรีนวูด 202.8 อองโตนี่มาซิยาว 212.6 เดนนี่เจมส์ 274.6 สร้างโอกาสต่อเกม มาคาราฟอร์ด 1.3 ครั้ง แดนนี่อิง 0.9 ครั้ง เอดิสันคาวานี่ 0.8 ครั้ง อองโตนี่มาซิยาว 0.8 ครั้ง เมสันกรีนวูด 0.5 ครั้ง เดนนี่เจมส์ 0.5 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จต่อเกม มาคาราฟอร์ด 50% อองโตนี่มาซิยาว 61.2% เมสันกรีนวูด 57.7% แดนนี่อิง 52% เดนนี่เจมส์ 52.4% เอดิสันคาวานี่ 42.9% ผ่านบอลเฉลี่ยต่อเกม มาคาราฟอร์ด 79.2% เมสันกรีนวูด 81.2% อองโตนี่มาซิยาว 83.1% แดนนี่เจมส์ 81.3% แดนนี่อิง 63.6% เอดิสันคาวานี่ 74.8% โอกาสยิงต่อเกมในเขตโทษ เมสันกรีนวูด 2.7 ครั้ง แดนนี่อิง 2.4 ครั้ง มาคัสแรดฟอร์ด 2.2 ครั้ง อองโตนี่มาซิยาว 2.1 ครั้ง เอดิสันคาวานี่ 1.5 ครั้ง และแดนนี่เจมส์ 1.3 ครั้ง บรูโน่ เฟอร์นันด์กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรชื่อดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าอยากร่วมงานกับปีเอโต ซิลินสกี้กองกลางนาโปลีจนถึงขนาดเคยพูดถึงอย่างนั้นกับอีกฝ่าย บรูโน่กับซิลินสกี้เคยเล่นด้วยกันตอนที่ทั้งสองอยู่กับอูดิเนเซ่ตอนนั้นทั้งคู่ต่างก็เป็นตัวหลักให้กับต้นสังกัดตัวเองโดยในซีซั่นนี้ดาวเตะโปแลนด์ลงเล่นในลีกไป 35 นัดทำไป 8 ประตูกับ 10 แอสซิสต์พร้อมกับมีส่วนทำให้ทีมมีลุ้นโควต้าลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเผยว่า ในด้านเทคนิคผมพูดได้เลยว่าเซลินสกี้ฝึกฝนในด้านนี้ดีกว่าผมซะอีกเราเคยดวลกันอย่างสนุกผมคิดว่าสมัยก่อนเซลินสกี้เป็นคนขี้อายนิดหน่อยตอนนั้นเขายังอายุน้อยเหมือนกับผมนี่แหละ ตอนนั้นเรามาจากคนละประเทศรวมถึงมีแนวคิดที่แตกต่างกันสถานการณ์ของเราทั้งคู่มันต่างกันยังไงผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเปียโตเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมผมชอบเขามากๆเขาเป็นหนึ่งในคนที่ผมได้เจอในอิตาลีและยังติดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ที่จริงเมื่อไม่กี่เดือนก่อนผมได้คุยกับเขาและบอกไปว่าอยากได้มาเล่นร่วมกันอีกครั้งมันไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรแต่สำหรับผมเขาเป็นนักเตะชั้นยอดเลยทีเดียว โอเล กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยแผนการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเป้าหมายคือการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าอย่างจริงจัง ที่จริงผมไม่ได้มีแผนการอะไรที่มันพิเศษเพื่อเขย่าโลกฟุตบอลอย่างที่คอลูกหนังส่วนใหญ่คาดหวังไว้ขนาดนั้นหรอกนะ ทุกอย่างที่ผมกับฝ่ายบริหารกำลังทำมันก็เหมือนกับแผนงานทั่วๆไปในทุกปีแต่ที่กล้ายืนยันคือเราเดินเครื่องกันไปนานพอสมควรแล้ว เพราะการเริ่มต้นทำหลังจบฤดูกาลนั้นถือว่าช้าเกินไป อย่าลืมว่านักเตะที่เรากำลังเล็งอยู่ย่อมเป็นเป้าหมายของสโมสรอื่นเช่นกัน บางครั้งการช้ากว่าแค่เพียงก้าวเดียวอาจทำให้โดนปาดหน้าผมจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด นอกจากซื้อเพื่อเพิ่มเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งเราจะคิดอย่างละเอียดรอบคอบถึงการปล่อยผู้เล่นบางคนออกไปด้วยเช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องของการโละทิ้งหรือตัดหางปล่อยวัดแต่นี่คือการปรับแต่งทีมให้มีขึ้นอย่างสมดุล เป้าหมายของแมนยูฤดูกาลหน้าก็คือลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้และทีมอื่นๆได้แบบเต็มตัวซึ่งผมเชื่อว่าหากได้แข้งระดับท็อปเข้ามาเพิ่มอีก 2-3 คนก็น่าจะเพียงพอสำหรับความฝันนั้น เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตยอดกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดอก พอล แกสคอยคือนักเตะที่ตนรู้สึกเสียดายมากที่สุดที่ไม่ได้ร่วมงานด้วยกัน แกสคอยเคยตกเป็นข่าวกับแมนยูอย่างหนักหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนที่สุดท้ายอดีตแข้งวัย 53 ปีจะเลือกย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในปี 1988 ซึ่งเขาได้แชมป์แค่รายการเดียวกับที่นั่นคือแชมป์เอฟเอคัพเมื่อฤดูกาล 90 ทั้งนี้ล่าสุดแกรี่ เนวิลอดีตลูกทีมคนโปรดของเฟอร์กูสันได้ทำหน้าที่สัมภาษณ์อดีตบรมกุนซือชาวสกอตให้กับ Sport Bible สื่อชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการเอาคำถามจากแฟนๆ ซึ่งในประเด็นที่ถูกถามว่านักเตะคนไหนที่เฟอร์กูสันอยากร่วมงานด้วยมากที่สุด แต่ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยเฟอร์กูสันตอบว่าพอล แกสคอย ไร้ข้อกังขาใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าเขาเป็นชาวอังกฤษที่เก่งที่สุดนับตั้งแต่บ๊อบบี้ชาลตัน ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆ น่าเสียดายที่เราไม่ได้เขามาร่วมทีม และตอนนี้พอมองย้อนกลับไป ผมก็คิดว่าผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาเองก็ยอมรับถึงเรื่องนั้นในอีกหลายปีต่อมา